สวัสดีครับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆกลับมาพบกับผมอีกนะครับพอดีผมว่างก็เลยจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันครับแต่ส่วนมากคลิปผมไม่ค่อยมีใครดูหรอกครับ <laughs> แต่ก็อยากให้ดูนะครับเพราะตั้งใจทำมาก ผมไปเจอข่าวข่าวหนึ่งแบบบีบหัวใจผมมากเลย เพราะผมเป็นคนที่เรียนหนังสือไม่เก่งด้วยนะครับยังไงก่อนไปฟังฝากกดหัวใจฝากกดไลค์กดติดตามผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไปนะครับขอบคุณครับมาชมกันได้เลยก่อนอื่นเลยขอก่อนอื่นเลยขอเปิดรายการวิจารณ์ทอล์คๆกันนะครับ
รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำชี้แนะในเรื่องต่างๆ จากผู้ใหญ่ที่มีสติ คิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ ขอให้รับชมกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
ครับมาเล่ากันต่อเลยครับผมไปเจอข่าวข่าวหนึ่งมาครับแบบ บีบหัวใจมากเลยเด็กเรียนหนักไม่มีวันพักเลยสักวันแบบจนหลับคาโต๊ะแพทย์ยื้อชีวิต ตื่นมาพูดคำสุดท้ายกับพ่อแม่ว่าก่อนจากไปว่าอะไรรู้ไหมฟังให้จบนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าว่าข่าวนี้มันเป็นข่าวที่ประเทศจีนนะครับ และเพื่อนๆน้องๆเคยเข้าไปดูช่องผมครับมันจะมีคลิปคลิปหนึ่งที่ เขาเรียก อะไรอะ ReviewTalkๆ อี พี สองนะครับวิจารณ์ระบบการศึกษาไทยไกด์ก่อนเรียนสายสามัญสายอาชีพนะครับ เนี่ยครับมันอยู่ที่ระบบการศึกษาแต่อันนี้เป็นของประเทศจีนนะครับ โดยส่วนตัวผมก็เป็นคนที่เรียนหนังสือไม่เก่งเหมือนกันนะครับ แบบเป็นคนที่แบบว่า เครียด เครียดมากก็ไม่ได้เพราะมันมีโรคประจำตัวอยู่นะ แต่ผมจะมาเล่าข่าวให้ฟังนะ อาจารย์ต่างคนต่างมอบงานให้ลูกศิษย์นะครับแบบ ไม่หารือกันเลยนะครับ ไม่หารือกันเลยว่าใครให้อะไรไปบ้างคนละสองงานห้าอาจารย์ก็เข้าไปสิบงานแล้วและให้เวลาหนึ่งอาทิตย์ บางทีก็ไม่กี่วันนะครับบางทีก็ไม่ได้นอนกันเลย แต่ก็ต้องทำให้เสร็จนะครับเพราะแบบอยากได้เกรดดีๆใช่ไหมครับเพราะแบบบางทีก็ มีคนฝากความหวังเอาไว้ <laughs> มาเกี่ยวข่าวนะครับไม่อยากนอกเรื่อง สำหรับพ่อแม่แล้วใครๆก็อยากให้ลูกเป็นคนดีนะครับแบบประสบความสำเร็จเหมือนกับอนาคตที่สดใสเพราะคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับอนาคตของเด็กหรือของลูกนะครับดังนั้นในเรื่องการเรียนไม่มีพ่อแม่คนไหนเสียดายเงินให้ลูกเรียนพิเศษเพิ่มเติมหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับการเรียนนะครับเพื่ออยากให้ลูกได้เกรดดีๆ แต่ถ้าว่า เคสนี้คือเรียนหามคุ้มเขาเรียกอะไรหามรุ่มหามค่ำ พ่อแม่คาดหวังมากเกินไปสร้างความกดดันให้กับ ไหล่ของเด็กโดยไม่ได้ตั้งใจแม้แต่เพียงหลายคนก็ลืมว่าลูกของตนรู้สึกอย่างไรเหนื่อยบ้างไหมซึ่งจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าเศร้านะครับสำหรับผม เมื่อเร็วๆนี้มีชุมชนออนไลน์ได้เผยแพร่เรื่องราวเกี่ยวกับเด็กวัยแปดขวบนะครับจากประเทศจีนขณะที่แบบทำการบ้านจู่ๆเด็กชายก็ตกอยู่ในอาการโคม่าเลยพ่อแม่จึงรีบ พาเขาไปที่ห้องฉุกเฉินทันทีนะครับไปหาหมอไม่อยากให้ลูกเป็นอะไรนะครับผลเขาเรียกผลของการตรวจอ่ะเพราะว่าเด็กประสบ อวัยวะข้างในล้มเหลวนะครับโหอันตรายนะครับ แต่อาการของเด็กชายก็แบบไม่สู้ดีนักหลังจากนั้นได้รับการช่วยเหลือ ชีวิตจากแพทย์และพยาบาลเด็กชายก็ตื่นขึ้นมามาครั้งหนึ่งนะครับมาเห็น แม่นั่งข้างๆด้วยน้ำตานองหน้านะครับ เขาจึงพูดว่า แม่ครับ เหนื่อยจัง ผมขอนอน ต่ออีกหน่อยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเด็กชายก็ค่อยๆหลับไปและตกอยู่ในอาการโคม่าแม่เองก็ไม่คาดคิดเช่นนั้นว่าอยู่ดีคำพูดนั้นจะเป็นคำพูดสุดท้ายที่ลูกชายพูดกับเธอนะครับ แพทย์กล่าวเสริมว่าเด็กชายทำงานหนักเกินไปเหนื่อยเกินไปหมดแรงและไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไปในเวลานี้พ่อแม่ของเด็กร้องไห้โดยไม่กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะครับและทรุดตัวลงเลยนะครับหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ผมก็เข้าใจนะ แม่บอกว่าลูกชายของเธอเป็นคนดีมากเรียนเก่งและกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้มากด้วยดังนั้นไม่ว่าครอบครัวจะมีเงินมากเพียงใดก็ทุ่มเทให้กับการศึกษาของลูกทุกๆคนนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทุกคืนลูกชายจะกินแค่แซนด์วิชหรือขนมจีบนะครับและไปเรียนพิเศษภาคค่ำโอ้โหพิเศษเลิกหลังเลิกเรียนก็ว่ายากนะแต่นี้พิเศษภาคค่ำนี่แบบโอ้โหโคตรจะเครียดอะสำหรับผมนะ เช่นภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสคณิตศาสตร์เวลาสามทุ่ม กลับบ้านเพื่อประทานอาหารเย็นและทำการบ้านจนถึงดึกดื่นซึ่งไม่มีวันหยุดสุดสัปดาห์เลยอ่ะเรียนอย่างเดียวอ่ะเรียนลูกเดียว พ่อแม่คนไทยที่กำลังทำอยู่ผมบอกว่าลดละเลิกแล้วนะครับเพราะการเรียน บางทีมันก็ทำให้แบบชีวิตวัยเด็กของเด็กของแต่ละคนเปลี่ยนไปนะครับสำหรับผมนะเกรด ไม่ใช่สิ่งสำคัญแต่ชีวิตของลูกพวกคุณหรือลูกผมในอนาคตเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับผมนะ ผมอยากให้เปลี่ยนมุมมองสมัยนะครับเกรดไม่ใช่วัดค่าด้วยเกรดเกินไป ยังไง ควรแบบให้ เขาได้เรียนรู้วิชาต่างๆในโรงเรียนและ เอาความรู้ที่เขา ชอบหรือเขาต้องการอ่ะเอามาพัฒนาปรับปรุงชีวิตของเขาและเอาความรู้ที่เขา ชอบอ่ะมาใช้ ในชีวิตของเขาดีกว่าครับอย่าไปกดดันอะไรลูกเลย มาต่อข่าวนะครับนอกเรื่องตลอดเลยเมื่อเร็วๆนี้เธอเห็นผลการเรียนของลูกชายแบบตกต่ำลงนะครับแต่การสอบของนักเรียนดีเด่น กำลังใกล้เข้ามานะครับเธอจึงแบบค่อนข้างกังวลอ่ะลูกกูต้องได้ รางวัลดีเด่น <laughs> ได้เกียรตินิยมนะครับถ้าเกิดเป็นของไทยนะครับ ตั้งใจแน่ๆว่าจะลงพิเศษช่วงสุดสัปดาห์ให้ลูกชายเพิ่มแทนที่จะเรียนวาดรูปเล่นบาสเกสบอลในวันหยุดสุดสัปดาห์หรือเล่นดนตรีเล่นอะไรนะครับ เป็นกิจกรรมที่แบบคลายเครียดหรือให้เขาแบบ ไม่หมกมุ่นอยู่กับการเรียนนะครับให้เขาแบบผ่อนคลาย วันที่เกิดเหตุนะครับแม่เห็นลูกว่ามีอาการซึมเศร้านะครับ แบบว่ารู้สึกเหนื่อยไม่อยากทำการบ้าน นี่นะครับเป็นอาการเริ่มต้นของเด็กนะครับอยากให้ผู้ปกครองเล็งเห็นและรีบแก้ไขปัญหานะครับก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปอ่ามาต่อกับข่าว จึงให้กำลังใจและสัญญาว่าถ้าลูกสอบผ่านจะให้รางวัลลูกไปเที่ยวแต่จู่ๆลูกชายก็แบบสลบ ไปหลังจากนั้นเมื่อแพทย์บอกเหตุผลของการจากไปของของลูกนะครับแม่ก็เหมือนจะไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงด้วยซ้ำนะครับพร้อมยังขอให้แพทย์ตรวจเพิ่มเติมแต่ผลก็ยังเหมือนเดิมนะครับ นับตั้งแต่เรื่องราวดังกล่าวถูกโพสต์ทำให้หลายคนตกใจโดยเฉพาะโดยเฉพาะผู้ปกครองนะครับ สิ่งที่น่าเศร้าก็คือคือแบบว่าเพียงแค่เด็กชายวัยแปดขวบ ที่กล่าวถึงข้างต้นเท่านั้นแต่ยังมีผู้ใหญ่หลายคนที่ยอมรับว่าครอบครัวนี้ลงทุนกับบทเรียนส่วนตัวของลูกๆอย่างมากแต่กลับเพิกเฉยต่อความรู้สึกของเด็กๆโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับและ พ่อแม่ผู้ปกครองของคนไทยอ่ะตอนเนี้ย กำลังเล็งเห็นปัญหา ที่กำลังมอบให้ลูกแบบกดดันลูกอยู่หรือเปล่า ผมหวังว่าถ้าเกิดได้ดูคลิปนี้จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมความคิดใหม่นะครับ ผู้ปกครองเอ้ยผู้ปกครองทุกคนต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกหลานของตนอยู่แล้วอ่ะผมเข้าใจนะครับแต่บังคับให้ลูกๆเรียนเรียน ด้วยการเข้าใจเส้นทางการเรียนรู้เส้นทางสู่ความสำเร็จ ที่สั้นที่สุดนะครับโดยการให้แบบให้อัดเรียนไปอย่างนี้แหละเพื่ออยากได้เกรดดีๆอ่ะ แต่สุดท้ายแล้วพ่อแม่ต่างหากที่สร้างความกดดันให้กับลูกที่สุดนะครับพวกเขาลืมไปว่าจุดประสงค์ ดั้งเดิมของการศึกษาคือเพื่อให้เด็กเป็นคนที่มีความรู้เท่านั้นจาก นั้นเขาก็สูญเสียชีวิตลูกชายของเขาไป มามาความคิดเห็นของผมนะครับ ผมก็เข้าใจมุมมองของพ่อแม่นะ คืออยากให้ลูกประสบความสำเร็จมีชีวิตที่ดีแต่โดย ลืมไป คิดว่าทำไมตอนตัวเองอยู่ในวัยเรียนไม่ตั้งใจเรียนน่ะลูกจะได้มีชีวิตที่ดีๆคิดเหมือนผมหรือเปล่าครับยังไงก็ลองพิมพ์ข้อความบอกผมหน่อยนะ แต่ส่วนมากจากที่ผมเห็นนะพ่อแม่จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จก็จะมากดดันให้ลูก เพื่ออยากให้ลูกประสบความสำเร็จจะได้ไม่ลำบากเหมือนพ่อแม่นะครับ เข้าใจอยู่ผมเข้าใจอยู่ผมเข้าใจดีเลยแหละ แต่ก็ต้องเข้าใจลูกด้วยนะครับว่าลูกในวัยนี้เขามีความคิดความชอบ ความอุตสาหะหรืออะไรต่างๆกันนะครับ ไม่อยากให้แบบไปกดดันเรื่องเรียนนะครับเพราะการเรียนอ่ะ มันแค่มอบความรู้เพื่อไปต่อยอด วิชาต่างๆที่เราควรจะเรียนรู้ ก็ให้ลูกเรียนรู้ไปครับอย่าไปกดดันลูกให้เขาให้ลูกค้นหาตัวเองให้ได้นะครับว่าอยากจะเรียนอะไร แล้วก็คอยให้กำลังใจเขาเพราะเกรดที่ผมบอกไปเกรดไม่ได้วัดวัดว่าเราเก่งหรือเราอ่อนนะครับเพราะความสามารถของทุกคน มันไม่เหมือนกันนะครับ โดยส่วนตัวผมก็เป็นคนที่แบบเรียนไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ก็พยายามจะเรียนไป แต่พ่อแม่ของผมก็ไม่ค่อยกดดันอะไรผมมากนะครับ เพราะรู้ว่าผมก็เรียนไม่เก่งมั้งแล้วก็ผมมีโรคประจำตัวด้วย ก็ ไม่กดดันอะไรมากมายเหมือนพ่อแม่คนอื่นนะครับ ผมก็พยายามเรียนไปเรื่อยๆครับ จน จบปริญญามา เจ็ดแปด ปีที่แล้ว ผมแต่ก่อนผมเคยเกือบโดน retire นะครับ แต่ผมก็พยายาม เกือบโดน retire ตอนประมาณช่วงปวชมั้งครับ ผมเกเกมาก แล้วก็เห็นแม่เขาแบบน้ำตาไหลหรืออะไรเนี่ย ผมก็อยากไม่อยากให้พ่อแม่เสียใจ ผมก็เลยพยายามตั้งใจเรียน แต่ก็ไม่ก็ยังเรียนไม่เก่งอยู่นะครับ แต่ก็เรียนได้ประมาณเกรดสองก็กว่าครับ ก็ไม่โดน retire นะครับเพราะเกิดต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า จะโดน retire ก็พยายามเรียนเรียนให้รอดไปนะครับ อย่าไปคิดมาก ตั้งใจเรียนในวิชาที่เราชอบ และคิดว่าวิชาไหนที่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันก็หามาเรียน เขาเรียกอะไรอะเอามา จำและเอามาใช้ดีกว่าครับ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเปลี่ยนมุมมองทัศนคติของพ่อแม่และน้องๆทุกคนนะครับ ให้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับที่รับชมและฟังฝากติดตามสนับสนุนสปอนเซอร์ผมด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่